ครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับมาพบกับผมแอดมินเพจปราสาทหินถิ่นแดนไทยนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านย้อนรอยอดีตอารยธรรมของเมื่อพันปีที่แล้วอารยธรรมที่มีความเจริญรุ่งเรืองได้มีอาณาเขตกว้างใหญ่แผ่ไพศาลโดยปรากฏเหล่าปราสาทหินทั่วราชอาณาจักรนะครับเขาวันนี้เราพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่โบราณสถานแห่งหนึ่งภายในพื้นที่บ้านกระเบื้องตำบลกระชอน อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวจะให้คุณพ่อกับคุณแม่พาไปชมนะครับแอดหลง ได้ข้อมูลมาว่าเป็นอำเภอพิมายแต่ไม่รู้ว่าเป็นกระเบื้องของตำบลไหนก็ไปถามอยู่ที่ตำบล ใกล้ๆกับตำบลตำแยกระเบื้องใหญ่ก็ไม่มีเขาก็บอกไม่มี
กระเบื้องใหญ่นี่ อ๋อจ้ะ
เขาก็เลยบอกว่ามันมีกระเบื้องหลายโนนกระเบื้องนะกระเบื้องกระชอนหรือเปล่าเขาก็เลยว่างี้ งั้นเดี๋ยวผมไปดูก็เลยได้เข้ามาดูนี่แหละครับ
จ้า
งั้นคุณพ่อกับคุณแม่เดี๋ยวพาเชิญเข้าไปดูนะครับ คุณแม่ครับปัจจุบันพื้นที่ตรงนี้ในอดีตเนี่ยเขาเรียกว่าพื้นที่อะไรครับ เราเรียกเนินตรงนี้ว่าอะไรครับ
เขาก็เรียกแต่ก่อนมันก็เขาฝันนะเขาฝันก็เลยเขามาขุดดูเขาขุดก็ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ
ครับผม
มีแต่แค่โครงกระดูกเก่าแค่นั้นแหละ
อืม โครงกระดูกเก่าขุดเจออยู่ตรงไหนครับแม่
นี่นะขุดตรงนี้นะจ้ะ
อ๋อ
นี่
มีโครงกระดูก
บริเวณเนี่ยจ้ะ
ครับ
แต่ว่านานนานๆแข็งก็เลยอันนั้น
ครับ เดี๋ยวให้คุณแม่พาเข้าไปดูศิลาแลงนะครับ
เป็นของว่างนี่เลยจ้ะเห็น
อันนี้ปัจจุบันเป็นพื้นที่ของราษฎรนะครับ
จ้า
เจ้าหน้าที่กรมศิลป์ได้เข้ามาดูไหมครับแม่
ที่ ก็เขาก็เป็นที่กรมศิลป์แหละจ้ะเขาทำไว้แล้วจ้ะนี่เลยจ้ะ
อ๋อ นี่ในที่สุดเราก็มาเจอว่ามันอยู่ตรงนี้นี่เอง
เดี๋ยว
ครับ
นี่เลยจ้ะ
คุณพ่อกับคุณแม่กำลังทานข้าวอยู่นะครับเพราะตอนนี้มาเป็นเวลา 18 นาฬิกาเลยอีกนิดเดียวเราก็จะค่ำแล้วเราพูดกับ องค์สุริยะตลอดว่าอย่าเพิ่งค่ำเนอะให้มาสำรวจแหล่งสุดท้ายก่อนนะครับตรงนี้ที่เป็นหินใช่ไหมครับแม่
จ้าขุดขึ้นก็เห็นแต่หินแบบนี้นะจ้ะ
เหลือหินแบบนี้คิดว่าถ้าเราขุดลงไปอีกเนี่ยจะเจอหินอีกไหมครับแม่
ก็บ่รู้เลยจ้ะแต่มีหินมีอันนี้เป็นหลุมขุดไปก็มีแต่หินคนโบราณเขาฝันเห็นว่ามีของดีแต่ว่าก็ไปขุดก็เห็นจ้ะ
อืม ครับครับ อ่า
ตอนขุดไม่เห็นโครงกระดูกแต่ว่าพอตะขุดเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
คนเฒ่าเจ้าของบ้านเนี่ยเพิ่นมาเก็บมันมีอันนี้แหละอยู่กับหินก้อนนี่แหละจ้ะนี่หินก้อนนี่แหละที่เคียงไว้
อืม ครับ
พอเห็นกระดูกแต่ว่าเห็นบ่ครบดอก เห็นเป็นบางส่วน
เราก็ไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมอยู่ตรงนี้เนาะ
บ่จ้ะบ่กลัวเราพึ่งพาอาศัยใบบุญอยู่นี่แหละ
<laughs> นะครับแล้วก็ตั้งเป็นศาลของคุณแม่นะครับ
มาทำศาลเพิ่นมาทำศาลไว้ คนที่เพิ่นฝันนั่นแหละเพิ่นมาทำคนที่เพิ่นพูดแต่เริ่มแรกที่ฝันว่าได้พูดแล้วเพิ่นมาทำศาลไว้นี่
อืม
แต่แกอยู่บ้านเมืองบัวน้อย
อ๋อ บ้านเมืองบัวน้อย
แต่เดี๋ยวนี้แกตายแล้วจ้ะแกชื่อพ่อใหญ่ขาว
ครับครับ คือฝันว่าพื้นที่ตรงนี้มัน
มีของดี
มีของดี
จ้า
แล้วสภาพตอนที่เราเห็นเริ่มแรกอะมันเป็นยังไงครับพื้นที่ตรงเนี้ย
ก็เป็นธรรมดาแบบนี้จ้ะเป็นบ้านแบบนี้แหละเป็นที่พ่อแม่แค่นี้เกิดไปท่านสมัยพ่อแม่เราให้ฟังก็เป็นธรรมดานี่แหละแต่ว่าเพิ่นฝัน
ไม่ได้เป็นป่าเป็นอะไรมาก่อนเนาะก็เป็น
บ่จ้ะ
บ้านเราอยู่อาศัยมาอย่างนี้
จ้ะเป็นบ้าน จ้ะคนเฒ่าก็ไปอยู่หลายหลังดอกก็มีบ้านของฉันแล้วก็บ้านพี่สาวแกอยู่นั่นแหละมีแค่นั้นแหละพวกฉันลูกหลานยังไม่ทันมีคนมาดอกตอนที่แรก
อืม ครับ แม่ครับก็บ้านนี้นี่เป็นไทยโคราชหรือเป็นไทยลาว
ไทยโคราชก็ได้ลาวก็ได้จ้ะเพราะว่าพ่อแม่มาคนพาพูดลาวได้ไทยได้
อ๋อ
จ้ะ
<laughs> ลูกผสมเนาะ
จ้าลูกผสม <laughs> ได้ครึ่ง
<laughs> ไทยครึ่ง
จ้าลูกหลานพากันมาอยู่นี่ก็ออกมานี่
นะครับ ปัจจุบันก็เหลือสภาพศิลาแลงนะครับตัวอาคาร
จ้าก็เก็บไว้ให้อยู่จ้านี่ก็เก็บไว้
ได้พังทลายไปแล้วนะครับขออนุญาตนะครับแม่
จ้านี่ก็เก็บไว้ จ้า
นี่เหลือชิ้นส่วนของอาคารนิดเดียวนะครับ
จ้า เก็บไว้ให้จ้า อันส่วนหนึ่งกับพระหลวงพ่อ
ครับ
วัดหนองยางเพิ่นมาขอไปไอ้นั่น
อา ครับเอ๊ยที่แม่เล่าอย่างหนึ่งคือพระอาจารย์จากบ้านไหนเอาไปทำอะไรนะครับ
ไป วัดหนองยางจ้าเพิ่นเอาไปทำแบบนี้แหละทำเลี้ยงเป็นอันนี้ไว้ วัดหนองยางนี่แหละหนองยางอำเภอปะไทยเนี่ยจ้ะวัดหนองยาง
วัดหนองยางครับผม
จ้าหลวงพ่อชื่อหลวงพ่อจันทร์
เดี๋ยวถ้ามันยังไม่ค่ำผมอาจจะแวะไปนิดหนึ่ง
จ้าเพิ่นเอาไปเลี้ยงไว้เพิ่นเอาไปทำไว้ให้คนดูนี่แหละสักการะบูชาเพิ่นไปทำแท่นอะไรนี่
แสดงว่าตอนที่พระยังไม่เอาไปนี่กองหินจะเยอะกว่านี้
ก็มีเยอะอยู่ก็หลายอยู่
อืม
ก็
ครับผม
จ้า ขยับขยายไปทำตรงนั้นตรงนี้ก็อันนั้นก็ขุดขึ้นก็มีแต่หินนี่แหละจ้ะ
อ๋อ ครับๆขุดเจอ
แต่ว่าที่ที่สูงไม่ได้ก็ที่เรียบเป็นดินไปเนี่ยบ่มี
ครับๆ
จ้ะแต่ที่เรียบเป็นพื้นดินเนี่ยตอนขุดลงไปมันเป็นหิน
ครับ อืมหินศิลาแลงบางส่วนไปที่วัดหนองยาง
จ้ะ จ้ะ
ครับผม
หลวงพ่อจันทร์เพิ่นเอาไปทำ
โอเคครับวันนี้
จ้ะ
สำหรับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมทุกท่านมาร่วมย้อนรอยชมปราสาทอายุพันปีเพียงแค่นี้นะครับโอ้โฮตามหากันหลายตำบลมากเลยเพราะว่าบ้านกระเบื้องอำเภอพิมายมีอยู่หลายหมู่บ้านเนาะ
จ้ะ จ้าคุณครู
นะครับ ในที่สุดก็รู้ว่าอยู่ตรงนี้ด้วยกันในที่สุดเราก็หาเจอนะครับ โอเควันนี้ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทางการรับชมของเราด้วยครับขอบคุณครับ